เอาแล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยเนาะเดี๋ยววันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดไลค์ของในตัวคลิป TikTok กันเนาะเดี๋ยวถ้าเราจะเป็นยังไงเดี๋ยวให้มาทำตามกันได้แบบง่ายกันได้เลยก่อนอื่นเลยเราจะกดเข้ามาที่ Google กันแบบนี้เนาะแล้วก็มาพิมพ์ค้นหาที่ตรงนี้ตามกันไปนะว่า hmm.com แบบนี้ อ่ะแล้วเราได้พิมพ์ค้นหาตามมาได้แบบนี้แล้วเราจะเด้งมาที่ในเว็บไซต์หน้าต่างเขาจะเป็นอย่างนี้เลยเนาะก็จะมีให้ได้กดลงชื่อใช้งานการสมัครสมาชิกกันแบบนี้เพื่อสำหรับใครที่ได้เข้ามากันแล้วและไม่มีสมาชิกก็ได้สามารถที่จะกดสมัครสมาชิกกันที่ตรงด้านนี้ไปได้เลย อ่ะที่ได้กดสมัครกันมาแล้วที่ในหน้าต่างการสมัครเขาก็จะมีให้ได้กรอกชื่อข้อมูลอีเมลรหัสผ่านอะไรแบบนี้แล้วมาที่ตรงล่างนี้เพื่อเป็นการยืนยันแล้วก็สมัครตอนนี้เนี่ยจะเป็นการสมัครกันได้แบบง่ายๆตามนี้กันไปเลยหรือว่าสำหรับใครที่ก็อยากสมัครผ่าน Google ก็ให้สามารถที่จะกดตรงด้านนี้ไปได้เลยเนาะหรือว่าใครที่มีสมาชิกกันอยู่แล้วก็ยังให้สามารถที่จะกดลงชื่อใช้งานที่ตรงด้านนี้ไปได้เลยให้เขากดลงไป อ่ะแล้วก็เราได้ให้เข้ามากันแล้วในตรงเว็บไซต์เนาะขอเข้ามากันแล้วในเว็บไซต์หรือเว็บไซต์หน้าต่างแรกเขาได้เป็นอย่างนี้เลยได้มีหมวดหมู่บริการแพลตฟอร์มเราได้สามารถที่จะมาเลือกทำการกันได้แบบนี้แล้วก็จะมียอดเงินที่อยู่ในส่วนตรงด้านนี้ให้กับเราสามารถที่จะทำการในส่วนต่างๆตรงด้านนี้กันไปได้เนาะหรือในส่วนตรงด้านนี้สำหรับใครที่ก็ได้เข้ามากันได้ในตรงเว็บไซต์ไม่มียอดเงินหรือยอดเงินอาจจะไม่เพียงพอในการทำการอะไรก็ให้แต่ว่าจะกดเข้ามาที่ส่วนหน้าต่างตรงด้านนี้กันได้ที่คำว่าเติมเงิน อ่ะที่ได้กดมาก็ได้ที่ได้ส่วนหน้าต่างการเติมเงินที่ได้หน้าต่างการเติมเงินเขาได้เป็นหน้าต่างแบบนี้เลยให้กับเราและสามารถที่จะเข้ามาหาเติมเงินกันได้และแถมยังสามารถที่จะเลือกช่องทางในการเติมเงินกันได้ด้วยเพียงแค่กดเข้าไปที่คำว่าช่องทางเขาได้ขึ้นช่องทางขึ้นมาเป็นแบบนี้3ช่องทางเราได้สามารถที่จะเลือกของใครที่จะสะดวกช่องทางไหนในการเติมเงินจากช่องทางนี้ก็เลือกกันไปและเติมเงินกันไปเท่านี้จึงก็จะเป็นการเติมเงินกันได้แบบง่ายกันได้แล้วเนาะหรือเพื่อสำหรับใครที่เติมเงินไปได้แล้วและมียอดเงินกันอยู่แล้วในตรงเว็บไซต์ก็ให้สามารถที่จะกดกลับมาที่ส่วนหน้าต่างในเว็บไซต์กันได้เลย อ่ะเราไม่ได้กดกลับมากันที่ในส่วนหน้าต่างเดิมของเว็บไซต์เราตัวนี้เรากำลังกดหมวดบริการที่เราต้องการจะทำการกันได้เลยเนาะก็กดอีกเลยให้จะกดไปเลยที่หมวดหมู่แล้วเราก็เลื่อนหาดูได้ต้องการทำการกันก็คือเป็นการเพิ่มยอดไลค์ก็อยู่ตรงนี้ให้กดลงไปอ่ะเลือกกันแล้วที่หมวดหมู่ดีก็เลือกบริการบริการขึ้นเรทราคาเราจะได้การอะไรไปเลยนะกันก็ให้กดกลับไปได้เลยอ่ะเดี๋ยวเลือกกันไปได้แล้วที่หมวดหมู่และบริการแบบนี้ที่ให้ได้กดกลับมานะที่ได้ตัวของโปรไฟล์ไอของในคลิป TikTok เราเพื่อต้องการเขาล็อกลิงก์อ่ะได้ลิงก์คลิป TikTok กันมาแล้วให้ลิงก์มาวางแล้วพอได้วางลิงก์จะได้แบบนี้ก็ให้ใส่จำนวนได้แล้วจะเพิ่มไปได้เลยและค่าในสิทธิ์ทางนี้ก็จำนวนได้แบบนี้เพื่อจะง่ายให้กดสั่งซื้อไปได้เลยเนาะ อ่ะเราก็ได้กดสั่งซื้อไปแล้วคำสั่งซื้อของเราเขาจะมีระบบขึ้นมาแจ้งบอกให้กับเราได้ดูได้แบบนี้เลยและแถมในคำสั่งซื้อยังสามารถที่ได้กดชี้ดูรายละเอียดกันได้ด้วยเพียงแค่กดเข้ามาที่คำว่าบอร์ดสั่งซื้อเขาจะได้ยินมาหน้าต่างแบบนี้เป็นการแจ้งบอกเราโดยสถานะที่เราได้สั่งซื้อกันไปเป็นการแจ้งบอกรายละเอียดแบบนี้ให้กับเราได้สามารถที่จะดูกันได้อย่างเราได้ทำการกันไปเมื่อกี้เป็นการเพิ่มยอดไลค์เขาก็แจ้งบอกว่าสถานะเราดำเนินการกันอยู่เราก็รอกันไปก่อนตามนี้กันได้เลยสักครู่ไม่ต้องไปใจร้อนอ่ะหรือสำหรับในส่วนตรงด้านนี้สำหรับใครที่ได้เข้ามาใช้งานเดี๋ยวจะเข้าไปทำตามอะไรต่างๆได้ในตรงเว็บไซต์อ่ะเรื่องว่าได้ส่งซื้อกันไปเกิดสนใจไปดูหมวดหมู่บริการอื่นๆอีกเผื่อเป็นการเสริมเพิ่มเติมอะไรยังไงในด้านใช้งานของตัวเว็บไซต์เนาะท่านผู้ชมสามารถที่จะกดเข้ามาที่หน้าต่างตรงด้านนี้ก็ได้เนาะที่เขาบริการทั้งหมดจะได้กดเข้ามากันได้ที่ในส่วนหน้าต่างตรงด้านนี้เขาจะเป็นหน้าต่างที่รวบรวมหมวดหมู่บริการกันเอาไว้ทั้งหมดในเว็บไซต์ให้เราสามารถที่จะเข้ามาดูกันได้คนสนใจอะไรไงก็สามารถที่จะเข้ามาดูในหน้าต่างตรงด้านนี้กันไปได้เลยหรือว่าสำหรับใครที่ได้เข้ามากันได้ในตรงเว็บไซต์กำลังใช้งานกันอยู่หรือว่าทำการอะไรต่างๆกันอยู่ในตรงเว็บไซต์เนาะแล้วเกิดมีปัญหาหรือขัดข้องอะไรยังไงในด้านใช้งานของตัวเว็บไซต์ก็ให้สามารถที่จะกดกลับมาหรือกดเข้ามาที่ในส่วนของตัวตรงด้านนี้กันไปได้ แล้วพอได้เข้ามากันแล้วที่ส่วนหน้าต่างตรงด้านนี้เขาจะมีให้ได้พิมพ์หัวข้อและข้อความโดยตรงด้านนี้กันไปพอพิมพ์สองอย่างนี้กันไปเสร็จแล้วก็กดส่งตัวไปตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการแจ้งและเป็นการสอบถามปัญหาแอดมินก็ได้แบบง่ายกันได้เลยเนาะคือสำหรับใครที่ก็มีปัญหาและขัดข้องอะไรยังไงก็เพียงแค่ได้กดเข้ามาที่ตรงด้านนี้แล้วก็มาทำการแจ้งกันไปได้เลยหรือว่าสำหรับใครที่ได้เข้ามาใช้งานหรือว่าเข้ามาทำการอะไรต่างๆไปแล้วในตรงเว็บไซต์แต่ถ้าใช้งานไปแล้วเกิดไม่ได้มีปัญหาและขัดข้องอะไรแต่ว่าสนใจที่จะลองแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักให้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์ตามดูเราสามารถที่จะแนะนำให้เพื่อนหรือคนรู้จักของเราเข้ามาใช้งานตามกันได้ง่ายเพียงแค่เราได้กดเข้ามาที่ตรงนี้ที่คำว่าแนะนำเพื่อนในกดทำมากันแล้วที่ส่วนหน้าต่างก็แนะนำเพื่อนตรงหน้านี้แล้วเราก็มาคัดลอกลิงก์นี้ตรงนี้ไปส่งให้เพื่อนหรือคนรู้จักและก็ให้เพื่อนหรือคนรู้จักของเราเขากดเข้ามาในลิงก์ของตัวเว็บไซต์เพียงแต่นี้ง่ายก็จะเป็นการแนะนำให้เพื่อนและคนรู้จักของเราเขาเข้ามาใช้งานเว็บไซต์กันได้และแบบเป็นให้ตามนี้กันไปเลยเนาะ หรือในส่วนตรงด้านนี้สำหรับใครที่ก็ได้เข้ามากันได้ในตรงเว็บไซต์แล้วอยากจะไปเช็คดูยอดกันแล้วเดี๋ยวเราจะลองกลับมาดูกันดีกว่าว่ายอดไลค์ที่เราส่งซื้อกันไปเป็นไงบ้างแล้ว ยอดของเดิมอยู่ที่9เดี๋ยวเราจะลองรีหน้าจอเช็คกันดูเนาะว่าขึ้นหรือยังหรือว่าเป็นไงกันบ้างแล้ว แล้วก็นี่เลยเนาะหลังจากที่เราได้ทำการส่งซื้อกันไปแต่ก็นั่งโหลดสักครู่แล้วตอนนี้ยอดไลค์ของในตัวคลิป TikTok เราเขาก็ได้กำลังเริ่มแต่เพิ่มขึ้นมาจนเกินจนถึงขึ้นไปแบบนี้แล้วเนาะก็จากของเดิมอยู่ที่9ก็ตอนนี้เพิ่มขึ้นมาเป็น52แบบนี้แล้วเนาะ ก็นี่เลยเนาะก็จะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆแบบนี้เลยเนาะเราก็ไปต่อสักครู่เลยไม่ต้องไปใจร้อนวิธีขั้นตอนในการทำก็ง่ายเป็นแบบนี้ด้วยเนาะสำหรับขั้นตอนในการทำเพื่อใครดูจนมาถึงตอนนี้แล้วเกิดสนใจกันแล้วและอยากที่จะเข้ามาใช้งานเราก็แปะลิงก์ไว้ให้แล้วในตรงคลิปวิดีโอหรือว่าในคอมเมนต์ของคลิปวิดีโอเนาะสามารถที่จะคัดลอกหรือว่ากดเข้ามาในลิงก์ของเว็บไซต์เพื่อได้สามารถที่จะเข้ามาใช้งานและเข้ามาทำตามกันได้เลยวิธีขั้นตอนก็ไม่ได้ยากนะสั่งซื้อกันไปก็รออีกสักครู่นิดนึงเดี๋ยวเขาก็จะเสร็จให้หรือว่าท่านมาทันทีก็เลยก็เป็นไปได้เนาะ แล้วเผื่อสำหรับใครที่ได้เข้ามาใช้งานเดี๋ยวจะเข้ามาทำตามกันอยู่แต่ได้ตรงเว็บไซต์แต่ว่าเกิดมีปัญหาขัดข้องอะไรยังไงเว็บไซต์ก็มีให้แจ้งปัญหากันได้ก็อย่าลืมเราสามารถที่จะไปแจ้งปัญหาติดต่อสอบถามกันได้เนาะหรือว่าสำหรับในวันนี้คลิปวิดีโอในวันนี้ก็ไม่ได้มากแล้วด้วยหากว่าวันนี้ผู้ไรไปไปหรือต้องรับป้าคำแปลต่อขอไปกันด้วยเนาะหรือถ้าหากท่านผู้ชมคนไหนได้ดูจนถึงตอนนี้แล้วเกิดสนใจอยากจะใช้หมวดหมู่บริการอะไรอื่นกันอีกก็สามารถที่ไปดูกันได้ในตรงเว็บไซต์เนาะ แล้วในวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วต้องขอบคุณที่ได้รับชมจนถึงตอนนี้เนาะสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรมากแล้วก็ขอบคุณนะ